ไปด้วยกันเรื่อยๆนะคะ สูงมากเลยค่ะ ขึ้นมาสูงมาก เป็นอะไรที่สูงมากเลย บรรยากาศดีมาก ว้าว ตรงนี้ลงมาค่ะ ดูดิ <laughs> กระเช้าสวนกัน ทุกคนตะโกนใส่กันได้เลย เพราะว่าไม่มีหลังคาค่ะ สวยมาก
หนูถ่าย
สวยมาก เป็นอะไรที่สวยงามมากเลย ชมบรรยากาศสวยๆของสตันฮอลล์ ไปด้วยกันนะคะ เนี่ยบรรยากาศดีมากเลยค่ะ สวยงามมาก เป็นอะไรที่สวยมากเลยค่ะ วันนี้อากาศค่ะ ใจ กระเช้าขึ้นมาสูงมากเลยค่ะ สูงจริงๆ สวยมาก นี่บรรยากาศเรานั่งกระเช้าขึ้นข้างบนนะคะ ตรงนี้ก็สวย ฝั่งนี้ก็สวยมากเลยค่ะ เป็นอะไรที่สวยมาก ชมบรรยากาศสวยๆไปด้วยกันนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะถึงจุดหมายปลายทางคือข้างบนค่ะ สวยมากเลย
It's very wonderful.
Yes, very, very nice.
Yes.
Everywhere is wonderful in Switzerland. สวัสดีคุณอนุรักษ์นะคะ เพื่อนเข้ามาแวะทักทายได้นะคะ เข้ามาทักทายกันได้ ที่นี่คือ
Grüezi miteinander, willkommen auf dem Stanserhorn.
ตรงนี้ค่ะ ดูสิ
Wir haben einen Rundweg,
ดูค่ะ
der etwa 30 Minuten geht. Also, da machen wir 40 Minuten draus.
Ja, das ist schon schön.
ดูค่ะชมบรรยากาศ
Ja,
เราใกล้จะถึงจุดหมายปลายทาง เราแล้ว
Ja, oder haben die jetzt wieder. Aber es hat Mormali unterwegs.
Sehen Sie?
Ja, die sind immer
ข้างบนค่ะ
See, gell?
บน สุด
Nein, das ist der Vierwaldstättersee.
Oh, Bono.
เปิดนะคะ ไม่มีหลังคา
Und das ist Vierwaldstätte.
Dort ist die Bucht von Küsnacht und dort dazu ist der Zugersee.
Und das ist Säntis.
เรามาดูฝั่งนี้กัน ค่ะฝั่งนี้สวย
Säntis ist auf dieser Seite.
มากเป็นอะไรที่สวย
Wenn man über den weiter reinschaut, wenn wir ein bisschen weiter rein, sehen wir den Säntis.
มาก
Aha, ja. Und das sind die drei Meter ganz
ดูค่ะ บรรยากาศ
Jawohl, richtig.
3 Meter sind wir im Bild. Ah, voilà.
สวยงามมากเลยค่ะ
1800 meter.
1,800 เมตรค่ะ ความสูงค่ะ
Exit is here on this side. Yeah? Over.
Schön.
สวยมากเลยค่ะอ๋อมีโดรนด้วยมีโดรนมีโดรนมีโดรนเขาอนุญาตด้วยเหรอ
Ei, ei,
โดรนโดรนมีโดรนด้วยค่ะ
Drohne.
1,800 ปีแต่ไปถึงกับ3,000
อือฮึ
Da.
Yeah.
ค่ะ
<laughs>
Drohne.
Yeah, โดรน
Ja.
Is allowed to
Ja.
Also normal nicht allowed. Muss bezahlen, oder?
Oh, da fotografieren.
Ja, ich weiß, aber in der Schweiz ist nicht allowed to.
Doch.
Aha, okay.
Ja.
นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เราถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะคะ เราจะลง แล้วก็เดินไปต่อค่ะ อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆนะคะ เข้ามาดูแล้ว